ปหานปริญญา คือปัญญาพิจารณาจนรู้แจ้งเห็นจริงในการดับไปของรูปธรรมและนามธรรมอย่างชัดเจนเด่นชัดมาก การรู้แจ้งเห็นจริงในการดับไปของรูปธรรมนามธรรมเหล่านั้น หมายถึงการเกิดภังคญาณขึ้นมาแล้ว และเกิดญาณอื่นๆต่อเนื่องกันเป็นต้นไป เพราะเห็นโทษภัยของรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้น จนสามารถละอุปาทานขันธ์ คลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปได้ในมรรคญาณ หรืออีกนัยยะคือเกิดปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ และญาณทัศนวิสุทธิขึ้นมา การรู้แจ้งเห็นจริงเหล่านี้เรียกว่าปหานปริญญา